โอ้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 
เฮ้ยพังไม่ได้เย้ย
ไปเข้าฝั่งนู้น
ตามมาไปฝั่งเดี๋ยวเราไปกับเจมี่
มาทางนี้มาทางนี้มา
เฮ้ย
ธรรมะเดินถอยมาเดินถอยมาทางด้านพี่
ยิงไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ย
ฝั่ง อุ้ย ได้อุ้ย
มันไม่ได้เล่นบอส
โอ้ยระวังนะสิพี่ เมื่อกี้เราเห็นคนเดินผ่าน
นั่นไงโดนไปหนึ่งดอกว่าล่ะ
มันอยู่
ได้คนหนึ่งละ
โทษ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 
หน้าฉัน
อยู่ตรงนี้อยู่นี่ตรงนี้ห้องนี้
Secure the container. OpFor eliminated. Friendly mission success.
เออ เออเนี่ยต้องอย่างเงี้ยไม่ไลฟ์ว่ะแล้วจะ
มันไม่ได้ช่วยอะไร
ได้
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เมื่อกี้เห็นห้องนั้นแล้วคิดว่าแม่งต้องเดินออกมาแน่ๆอะวาง เคมอดักแม่งไว้ก่อนเลย <laughs> มันก็ออกมาจริงๆ
เขาสั่งให้ฉันเล่นแบ็คเบียดก็โอเค
เชียวแอร์ แบ็คเบียด
เขาบอกธรรมะรู้ได้ยังไง
อืม
แบ็คเบียด
สุ่มมันบอกฉันมา
ตุ่ม
ฮะ
ที่มันไว้ใส่ไก่อะนะ
อืม สุ่มแรนดอม
ซุมกาลิกาลิกาลิซุมกาลิกา
แรนดอมแรนดอมแรนดอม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 ฉีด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 
ชิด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 
เออ
พี่ต่อทุบไปหน่อย
ว้ายยี่ไปไหนโอ้โห
Found the biohazard container.
ข้าง หลัง
Proceed to its location.
อ๋อจิมมี่มันมีเกมชื่ออะไรนะ
อ๋อแย่งหนู
ไอ้
โทษ
ทำมาอยากชวนเล่นเกมชื่ออะไรนะไอ้ตอนนั้นเกมที่พวกเราเล่นกันอ่ะ
ฉันไม่ได้อยากชวนเล่น
โอ้
อ๋อ บอก
เฮลไดเวอร์
Secure the container.
เออ Helldiver
เกิด เชี่ยอะไร
One OpFor remaining.
สนุกอยู่นะใช้ได้เอ้ยเหลือไอ้นี่เหลือไอ้ช็อตอะไอ้
ขึ้นวะ
Resume securing the container once the threat is neutralized.
โกลช็อต
Cease securing the container.
โอ้ยเชี่ย แม่งอื้อหือ
คือแม่งฟุ้ง จนดูไม่รู้เรื่องแล้ว
Down to one friendly.
โหกันดา
Hostile, cease securing the room.
จิมมี่ต้องลอกกันดาออกมา
Resume securing the container once the threat is neutralized.
อ๋อ
จิมมี่ต้องลอกกันดาออกมา
Hostile activity.
ได้
Resume securing the stop securing the container.
นี่มันเอาปืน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  วิ่งถอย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 
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
โคตรกวนตีน
บอกว่าตี้
ไม่ออกอ่ะ
Hostile activity securing the room. Hostile activity. Neutralize the threat. Resume securing the container once the threat is neutralized.
โอ้ยเมา
อือหือ
เฮ้ย
อือหือ
มันใช้หลังกันอะโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
คิมมี่ชักให้มันดูเลย
Op 4 eliminated all friendlies.
ยูทูบ
ออกไม่ใช่แล้ว
เตือน
มาแล้วมาแล้ว
พี่ชองเข้ามาพี่ชองไอเนี้ยล้อพี่ชองเข้ามา
มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
ทางนี้อีกทางนึง ทางนี้ทางนี้จากทางนี้
One Op 4 remaining.
เออ
Prevent further access to the biohazard container. Op 4 eliminated.
เออ
Mission successful.
เออ YouTube ออกไปเลยดิเออเออไอ้กาก เออไอ้กาก อะไรวะ ทำไมเติมแต่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่เติม
เว้ยเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่ต่อมีทางนี้ว่าทางนี้ทางนี้
เออ ถ้าไอ้ต้องยิงตรงนู้นอ่ะเออ
มา
โอเคเยี่ยมทำคนโซเฟียตายแล้วโอเคพี่ไม่ไป
โอเพียตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กันตรงนี้
แม่งไกลเกิน ปืนแม่งเล็งไม่ได้อะ ตีเลย
เดินไปดูอยู่ มันอยู่ตรงไหนอ่ะมันออกไปแล้วโอเค
ไม่รู้แต่โดนจากห้องนอนที่พี่ต่ออยู่อ่ะ
โอเคโอเคน่าจะออกไปแล้ว ไอพี่มาเดินกลับเข้าไปปิดห้องที
เอ้ยเฮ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 ้ยห้องนอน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 ล้อถึง
เฮ้ยมาแล้ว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  พี่เดินนำเข้าไปยิงเปิดประตูห้องเลย มาแล้วมาแล้วมายิงเลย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 อืม
สองรอด
ไม่ตาย
ค้อน
มีตัวมีสองตัว โอ้ยเชี่ยไม่
ตาย
มาละเข้าไปตัวต่อไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเค
นี่
Mission successful.
มาอัดกันในห้
ทีแบ็ก ทีแบ็กแม่ง
องเดียวกัน
เออ
อ่า
เออให้มันรู้กันบ้างเต้สี่คนกูก็เอาอยู
โอ้ย
ธรรมะเจ็ดตัว
่
เหรอ
ธรรมะอย่างเดือดอะ
โอลิกูพอใจ
เหมือนกูเป็นไร เหมือนกูเป็นไลฮาร์ด